พี่วินเป็นแกงป่านะครับเพื่อนๆ กับข้าวง่ายๆบ้านๆพี่วินนี่แหละกับแกงป่ามะเขือ ใส่ไก่ โอ้ย ไก่พี่วิน กินมื้อเดียวก็ทำกันมื้อเดียวนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่เยอะนะครับแต่ที่เห็นเนี่ย <coughs> กินคนเดียว <coughs> โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด กลิ่นฉุนขึ้นเลย ก็รอให้เนื้อไก่เขาได้ที่นิดนึงนะครับ เดือดแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่วินก็ใช้นี่ไงเป็นมะเขือพี่วินหั่นไว้แล้ว นี่แปดลูกสิบบาทมะเขือตอนนี้แพงมากเลยเพื่อนๆ ไม่ถูกแล้วนะ ไม่น่าเชื่อเลย เดี๋ยวพี่วินก็ค่อยๆลำเลียงเครื่องลงไปนะครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากมาย standard ก็คือน้ำปลาเรานี่แหละ ใส่ลงไป วินก็ชอบเค็มๆนิดๆ ตัดในส่วนของน้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยนะครับ ลดลงไป แค่นี้เองเพื่อน ใครดูช่องพี่วินเนี่ยจะรู้ว่าพี่วินทำกับข้าวกินง่ายๆนะครับ อยู่ง่ายกินง่ายอันไหนยากๆเราก็ไม่ทำนะครับ <laughs> เออเราก็กินกันง่ายๆเอานะเพื่อนๆยากๆเราก็ไม่ทำเรามันแค่แป๊บเดียวกินแค่แป๊บเดียวจริงๆเพื่อนมันก็อิ่มอ่ะ ต้องมานั่งทำหลังโคตรหลังแข่งเราไม่ใช่พ่อค้าใช่ไหมล่ะอ่ะ เรากินเองอ่ะเราก็ง่ายๆ เวลาเหลือได้ไปทำงานได้นะครับเนี่ย พี่วินลองชิมดิ อืม ดูเรื่อง เค็ม เดือดแล้วได้ที่แล้วเพื่อน กะเพราแล้ว ใครมีไก่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวสับเป็นชิ้นๆก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่พี่วินซื้อไก่เป็นชิ้นมานะครับแกงพวกนี้ถ้าใช่อร่อยจริงๆต้องเป็นแกงไก่บ้านนะครับ อันนี้เป็นไก่ตลาดมันก็ยังว่าแหละครับคุณภาพเนื้อเขาก็ drop ลงไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอร่อยไม่อร่อยก็ลงท้องเหมือนกัน <laughs> ขอให้อิ่มนะครับ ขอให้ท้องอิ่มมีแรงทำงานพอนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ก็พี่วินก็อยู่ได้แล้วเพื่อนๆมันก็ไม่ต้องเอาหรูหราหมาเห่าอะไรมากมายนะครับกับข้าวบ้านๆกับข้าวง่ายๆพี่วินเนี่ยนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆติดตามรับชมพี่วิน ก็เป็นกับข้าวบ้านๆนะครับขอให้เพื่อนมีความสุขกับคลิปพี่วิน ทำกับข้าวให้ดูนะครับขอให้เฮงๆรวยๆด้วยกันนะครับ